เอี้ยงจ๋า เอี้ยงรอหน่อยเอี้ยง เอี้ยงรอหน่อย เอี้ยงมาเร็ว ตามมาเร็ว เป็นนกไม่บินไว้เดินเอา เอี้ยงมา เอี้ยงจ๋ามาเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอี้ยงรอหน่อยเอี้ยง เอี้ยงบินสิ บินได้ไม่บินเว้ยเดินเอาเว้ย
มันมีน้ำเล่น
เอี้ยง เป็นนกมันไม่ยอมบินนะ เดินเอา เอี้ยง เอี้ยงบินสิ